สวัสดีครับกับพวกผมนะครับ Pakpoom นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่าถึง การเทรดของผม ในวันที่ 29 มกราคม 2567 นะครับ โอเคครับ ในการเทรดนั้นผมก็ยังคงใช้เป็น แนว รับกลายเป็นแนวต้านหรือว่าแนวต้านกลายเป็นแนวรับ อีกเช่นเคยนะครับผมโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ในวันที่ 29 นั้น ก็ได้มีการ ทำเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าในกราฟเนี่ยได้ทำเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยเราก็จะเห็นนะครับว่าในกราฟเนี่ย M30 นะครับก็ได้ทำเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนนะครับครับในช่วง เช้านะครับ ครับก็จะได้นะครับเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นนะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นราคาก็ได้ เซลลงมานะครับ ตัดลงมานะครับ แล้วก็ ตัดอยู่ที่ แนวต้านตรงนี้นะครับโทษนะครับเป็นแนวรับแนวรับตรงนี้เองมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป หากลายเป็นแนวต้านได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ อาจจะลงมายาวๆแล้วกลับขึ้นไปได้นะครับซึ่งผมใช้แนว ต้านที่เกิดจากแนวรับนี่แหละ ที่ ในการ เข้าทำการ buy เพื่อทำกำไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าใน time frame H4 นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใน time frame H4 นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นเช่นกันนะครับเห็นไหมครับ ใน time frame H4 นะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นเช่นกันนะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับเส้นเนี่ยเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับ นะครับซึ่งตัว ถ้าเราซูมเข้าไปดูที่ time frame M30 ก็จะเห็นว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่ผม ได้เข้าใช้อยู่นะครับที่จะทำกำไรหรือตั้งเป็น TP นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในการเทรดผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับกลับมาอยู่ในกราฟนะครับ ครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยได้ ลงมานะครับ ทะลุแนวรับนะครับ แล้วผมก็ใช้แนวรับนี้เองกลับขึ้นไปเป็นแนวต้านนะครับผม ซึ่งมันก็กราฟก็ได้ทำเป็นเทรนด์แนวโน้มขาขึ้นอย่างที่ผมได้ ให้เล่าให้ท่านฟังไปแล้วนะครับ โอเคครับเรามาดูกันนะครับเห็นไหมครับราคานี้ครับเป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ราคานี้เป็นเทรนแนวโน้มขาขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับไปหาตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ ครับ ดูกันนะครับว่าราคาจะกลับไปหา TP ได้หรือเปล่านะครับโดยในการเทรดครั้งนี้ผมก็ยอมเสีย ไม้แรกไปนะครับผมคือไม้แรกที่เปิดเนี่ยไปเปิดชนที่บริเวณที่เป็น แนวรับ ที่เกิดจากแนวต้านนั่นเองนะครับโทษแนวรับที่คิดว่ามันน่าจะกลายเป็นแนวต้านให้เราแล้วก็สะท้อนขึ้นไปได้นะครับ โอ้โหเกือบถึงครับ TP ไม่ถึงนะครับ งั้นไม้แรกที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือก็จะตัดทิ้งไปนะครับก็จะเหมือนกับในคลิปก่อนที่ผมได้ทำในเรื่องของ การ ตัดไม้เสียทิ้งนะครับผมโอเคครับไปดูกันต่อนะครับว่าในคลิปนี้หรือว่าในการเทรดครั้งนี้เองวันที่29เนี่ยผมจะทำกำไรหรือเปล่านะครับผม ครับถึงไหมครับโอ้โหขึ้นไหมครับ โอ้โหใกล้แล้วครับทีนี้เดียวครับ ประมาณ100จุดถึงไหมถึงไหมครับ TP ถึงไหมครับโอ้โหถึงไหมครับ โอ้โหไม่ถึงครับมันลงมาก่อนนะครับเห็นไหมครับโอ้โหครับ กระชากลงมาครับ กระแทกลงมา โอ้โห ครับ นะครับ นี่ที่ M30 นะครับ ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่ไปดูที่ M15 นะครับเห็นไหมครับ มาครับไปดูที่ H ทำเป็น H4 นะครับ ก็ตีเส้น trend line นะครับ เห็นไหมครับ ตีเส้น trend line ตัดขึ้นไปนะครับ มันจะดูว่ามันจะสามารถที่จะ กลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าตีก็เกือบๆจะชนเส้น trend line หรือถ้าเข้าข้างตัวเองก็คือติดเข้าเส้น trend line แล้วนั่นเอง แล้วก็กำลังจะสะท้อนกลับขึ้นไปนะครับดูนะครับขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมครับ อีกนิดเดียวครับ TP เราอยู่ที่2025นะครับผมอีก100จุดนะครับ เอาเส้นออกก็จะเห็นชัดๆว่าผมตัดไม้เสียทิ้งไม้หนึ่งนะครับคือไม้หนึ่งนะครับ ถึงไหม ไม่ถึงครับยังไม่ถึงกระแทกกันมาครับ ถึงไหมครับ อีกนิดเดียวถึงไหม ถึงไหมครับ TP ถึงไหม ถึงไหมครับ ถึงไหมครับอีกนิดเดียวครับ โอ้โหไม่ถึงครับ โอ้โหค่อยๆขึ้นเอากระแทกกันไปครับ โอ้โหเมียไม่ยอมถึงนะครับ ถึงไหมถึงไหมครับ โอ้โห วินไปแล้วครับเห็นไหมครับโอ้โหยอมเสียไม้แรกครับ นี่เข้าไปชนที่ แนวรับแล้วกลายเป็นแนวต้านนะครับ ครับซึ่งถึงตรงนี้นั่นเองนะครับที่เป็นแนวรับนะครับที่เกิดการผ่าซึ่งอนาคตจะเป็นแนวรับขึ้นไปหรือจะเป็นแนวต้านนั้นก็ ขึ้นอยู่กับกราฟต่อไปนะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนนั้นจะได้ไอเดียแล้วก็ได้แนวคิดที่ผมได้ใช้แนวรับกันเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปทำกำไรนะครับ รวมไปถึง ในคลิปก่อนๆที่เพื่อนๆได้เข้าไปรับชมนะครับผมก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันประมาณอย่างนี้นะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้เพื่อนนั้นมีความสุขสนุกการเทรดแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย